สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 19 แล้วนะครับ ที่เซิร์ฟ 708 เปิดนะครับ เสียงอาจจะอู้อี้หน่อยนะครับพอดีไม่ค่อยสบาย ก็วันนี้นะครับเราจะมาขึ้นเป็นทางด้านของตัวละครโซนิกเป็น 5 ดาวนะครับ ไปไม่รอช้าเราไปขึ้นกันเลยดีกว่า ปั๊บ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 เรียบร้อยครับโซนิกผมตอนนี้ 5 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโซนิก 5 ดาว passive มันจะเป็นการ buff ความเร็วเพื่อนร่วมทีมนะครับ นะเดี๋ยวผมอ่านให้ดู นี่ครับ เปิดสนามเพิ่มความเร็ว 15% แก่ตัวเอง และเพิ่มความเร็วของเพื่อนในทีม แนวนอนนะครับ แนวนอนของความเร็วโซนิก 90% ก็คือที่ผมจะจัดทีมก็จะน่าจะเป็น ประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็นประมาณนี้ ให้โซนิกไปอยู่หลังเพื่อ buff ความเร็วนะครับ ให้ราชาทะเลลึกผมได้ออก ที่ผมไม่เอาราชาทะเลลึกมาด้านหน้าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดน damage ก่อนนะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวลุ้นของทองหนึ่งอันด้วยนะครับ คือของทองผมได้แต่พวก HP ครับ อยากได้เป็นพวกโจมตีเปอร์เซ็นต์มั่ง แล้วก็โอ้ได้ป้องกัน นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้โจมตี อันนี้โจมตี ตอนนี้โซนิกผม ความเร็วสีทองหมดเลยนะครับ HP HP โอ้ย ก็ HP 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 นะครับ อันนี้ก็ HP HP อีก นี่ก็ HP อีก โอ้โห เดี๋ยว HP ครับ ก็ตอนนี้คือผมทำการ โอ้ย ตอนนี้ปลดล็อกแล้ว ถ้าเวล 65 นะครับ มันจะปลดล็อกการ์ด buff มานะครับ ตอนนี้คือผมอัพทักษะได้ถึงประมาณนี้แล้วนะครับ เราเวล 68 นะครับ ถึงจะอัพได้ ก็ตอนนี้ความเร็วโซนิกผมอยู่ที่ 370 นะครับ ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ ที่ผมคิดว่าตอนนี้คนมีโซนิก 5 ดาวน่าจะยังไม่เยอะนะครับ ไอ้พวกท็อปๆเนี่ยมีอยู่แล้ว 5 ดาว เราไล่ไปดูไอ้พวกนี้ก่อน อันนี้ยังไม่ 5 ดาว นี่ก็ 5 ดาวแล้ว อันนี้ยังไม่ 5 ดาว คนนี้ก็ยังไม่ 5 ดาว ตอนนี้พลังผมอยู่ที่ ลำดับที่ 221 นะครับ พลังอยู่ที่ 796,000 นะครับ ผ่านด่าน 299 ตัวละครสุดเก่งนะครับ เป็นราชาทะเลลึกผมปั้นสุดอยู่ตัวเดียวเลยนะครับ
あなた不快だから死んで構わない。
ก็จริงมันมีด่านใหม่ปลดล็อกมาแล้วนะครับ แต่ว่าผม พลังงานไม่พอนะครับ อัพอะไรยังไม่ค่อยได้ ตอนนี้คือผมกำลังทำ เป็นราชาทะเลลึก4ดาวอยู่นะครับ เพราะว่าโซนิกผม5ดาวแล้ว แล้วก็ตอนนี้รูปภาพที่ผมต่อนะครับ ผมจะต่อเป็นรูปภาพ ไหนละนี่ ผมต่อเป็น เออ นี่ ผมต่อเป็นความเร็วก่อนเลยนะครับ รีบนะ เพราะว่าอนาคตยังไงเราก็ต้องมาเล่นอันนี้อยู่แล้ว ผมก็เลยจะ เน้นไปทางความเร็วก่อนเลยนะครับ เราจะได้แบบ เราได้แบบ ความเร็วเยอะกว่าคนอื่นในช่วงแรกๆนะครับ เชี่ยวบ่อน้ำร้อนตอนนี้ไม่รู้ตกไปอะไรหรือยัง โอ้โห ไม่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  ตอนนี้ผมอยู่ค้างที่ระดับ10นะครับ ใครจะจ้างตัวละครผมมาจ้างได้นะ เดี๋ยวลอง PVP กันหน่อยแล้วกัน มา คนนี้คนเดิม พอสมควรบาท ก็ผมไม่จะได้เปิดก่อนนะครับ เพราะว่าโซนิกผมมันบัฟความเร็ว ปรับเรียบร้อย แต่ไม่รู้ว่าจะตีเข้าไหมนะครับ เพราะว่ามีทั้งแบบ โล่ปู่ปอมโล่ดาร์กชาย โอ้โห หนาไปหมด ความจริงราชาทะเลเลือดผม damage แรงมากเลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันติดโล่ โอ้โห แถวหน้าหาย หายอย่างเร็ว ไม่แน่ใจนะครับว่าจะไหวไหม เนี่ย อันนี้คือติดโล่ก็เลย500,000นะครับ ความจริงถ้าตีอ่ะ ผมตีน่าจะเป็น damage เป็นล้านอยู่เลยนะครับ จะไหวไหมเนาะ เนี่ยครับ คือพอซูเปอร์ดักชายมันมาปั่นทีนึง คือมันเพิ่มหลอดเลือด เอ้ย เพิ่มหลอดเลือดสีม่วงเองอะ โอ้เยอะมาก น่ะปั่นทีนึงบวกมา1 เอ้ย บวกมา2เลยอะ <laughs> ผมจะไปตียังไงให้เข้า น่าจะแพ้นะครับ ผมไม่น่าตายแต่ว่า คือมันน่าจะตีกันถึง turn 10เลยนะครับ ดูคนนี้สิ คนนี้ก็มี ผมกำลังหาคนที่มีดาร์กชายอยู่นะครับ จะได้รู้ว่า damage ผมมันประมาณเท่าไหร่ โอ้โห วันนี้คอมาอันนี้หนักเลย อ่ะ คนนี้มา ถ้าเกิดไม่มีโรดักชายก็คือ ราชาทะเลที่ผมต่อยแรงมากเลยครับ โอ้โห ไหนอะไม่ถึงล้านเลยทำไมอะ <laughs> อาจจะผิดพลาดไปหน่อย ปั๊บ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 นี่ครับ1 ล้าน damage โอ้ยไอ้ผมอยู่ชั้นที่56แล้วนะครับ ก็ถือว่าเร็วนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยคือผมเหมาหน้ากระดานไปแค่ชั้นเดียวเองนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยคือผมยังไม่ค่อยตีอันนี้ครับผมจะไปตีอันนี้เพราะว่ามันได้ไอ้เศษพวกนี้มา วันนี้พลังผมอาจจะดันให้มันถึง800,000เลยนะครับ ตัวแดงมี6ตอนนี้สุ่มตัวแดงไปทั้งหมดเท่าไหร่ละ อยู่ไหนนะ อ๋อสุ่มไป170แล้วนะครับใกล้จะได้ละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ